อากาศร้อนนะคะ รถนะคะก่อนเดินทาง แถวนี้ก็จะมีการซ่อมรถซ่อมอะไรนะคะเช็คน้ำมันเครื่อง ดูรถบิลลี่สิ เครื่องมือ เขาจะเปลี่ยนกันนะตรงเนี้ยทำ คือดีนะมันเร็วอ่ะเนาะที่รักเนาะ มันไม่ต้องรอเลยอ่ะ ถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาเนี่ยเครื่องเสร็จแล้วดำพิษปีเนาะ เรา มาเอารถ
Ah, du coup, tu peux faire du X là, avec, tu peux prendre plusieurs passagers?
Bah, pas pour le moment parce qu'ils sont pas encore levés les.
Ah, t'es juste sur X? Tu peux pas.
ไปเอารถ <laughs> นั่งรถไปเอารถนะคะ
Dans 600 mètres. Au rond-point, prenez la première sortie sur Boulevard André Citroën.
หวย
Au rond-point, prenez la troisième sortie.
กดไม่ลง
Au rond-point.
เช่ารถ ร้านนี้ ตรงถนน เปลี่ยนได้ไหมล่ะเช้งอ่ะ
ไม่ได้
เช่านะคะ
Ah ouais, les pigeons. Oh.
อยู่นี่เหรอ
Ouais.
คือนกมันตายอ่ะดูดิ สภาพก่อนค่ะ Not look เออค่ะเอา ตรงนี้ ตรงนี้ ดูรอยตำหนิไง
Exact. 74 336.
ดูว่ามีรอยไหม
Et le mot de passe, c'est votre date de naissance entière. Jour, mois et les 4 chiffres de l'année.
Ouais, mais si, il est pas bien mis.
อ๋อ นี่
C'est pas comme l'autre.
แม็กซี่ ร้อนไงเนาะ นี่ที่ชาร์จแยะตรงเนี้ย มาตัดผมนะจ๊ะ ร้านตัดผมชายค่ะ
غدوة خلص ماشي رايح وأنا رايح.